ทำชั่วคนเชื่อง่ายแต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพ,พอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า ่อมอุปกรณ์กองสวัดใช้ครับก็ซ่อมฉาบครับฉาบมาที่จับมันก็เก่าแล้วครับมันก็เริ่มเสื่อมสภาพก็ได้เวลาเปลี่ยนสายใหม่ครับเชือกใหม่แล้วก็ผู้คนหน้าใหม่ๆ่อ๋อก็ไม้กองก็ทางด้านนี้ก็เราเอาเชือกฟางมามัดแล้วถ้าเราต้องการให้เชือกมันอ่อนก็ใช้ซ่อม ใช้ซ่อมในการจิ้มแล้วก like ็ดึงแบบที pues ่พี่แพ้เขาทำมูพี่แพ้ครับพี่พี่มีพี่ทำยังไงบ้างนะครับก็วิธีการทำก็ตอนแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ใช้ซ่อมขูดจิ้มขูดจิ้มขูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป วิธีการทําก็เราก็จะไปตัดไม้ค่ะมาเหลาไม้อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็ใช้กระดาษทรายในการขัดค่ะแล้วก็ข้างในตัวนี้จะเป็นท่อ P ี c ีค่ะก็เอาผ้ามาพันท่อแล้วก็สวมไปข้างในค่ะจากนั้นเราก็มามัดปลายข้างในค่ะข้างในจะเป็นแบบให้เป็นปลายมัดเข้าไปแล้วก็ค่อยสวม สวมสวมขเขาเรียกอะไรนะคะหัวมันเหรอหัวเข้าไปะะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทําให้มันเป็นปุยปุยค่ะมันก็จะสวยด้วยะะก็รู้สึกว่าดีค่ะสบายสบายดูเอนจอยกับการทํางานดีค่ะขอเพียงมุ่งมาจนพอเพียงแบ่งปันสังคมต้องการคุณธรรมใช้ความรู้ ขอสัมภาษณ์กันหน่อยได้ไหมครับมีใครบ้างให้สัมภาษณ์บ้างไหมครับได้ครับก็ตุ๊เตินนี่คได้เห็นวิธีทําฉาบแบบใหม่ที่เราไม่ค่อยได้เห็นมาก็สวนมากก็อยู่บ้านก็จะเห็นเป็นแบบมีแต่เชือกโยโยกันก็ฉาบสองกันแค่นี้อันนี้พอได้มาเห็นก็โอ้เขาทําแบบคล้ายๆแบบพวกเฮียเลยครับวันนี้เ้วันนี้ฮะสาธุครับขอบคุณครับ ก็ดีค่ะได้มาช่วยทําซ่อมอุปกรณ์กองสวัสดิ์ชัยค่ะก็มีความยินดีอยู่ค่ะดีค่ะได้มาช่วยขอบคุณครับขอสัมภาษณ์พี่ประกาศหน่อยนะครับวันนี้เป็นไงครับมาช่วยน้องๆมาคุมน้องๆปวดหัวมากไหมครับปวดหัวมากก็มาค่ะก็น้องๆก็ช่วยกันดีค่ะ มีมือใหม่แล้วก็มีพี่ๆท,ที่เคยทำไปแล้วก็ช่วยกันสอนน้องๆดูลแลรักษาอุปกรณ์ร <c oughs> ขอบคุณครับครับพี่พอครับเป็นไงครับมาทำกับน้องๆวันนี้สนุกดีครับเปลี่ยนสายเชือกคร้องครับแล้วก็สบายปลอดโปร่งดีครับ ขอบคุณครับความพอเพียงคือคําตอบอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เงินความพอเพียงคือทางเดินพี่เพชรครับพี่เพชรขอสัมภาษณ์หน่อยครับเมื่อกี้เห็นทําสนุกาาระหนันดาเลงเป็นร,รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้กําลังจะซ่อมอุปกรณ์ครับกําลังเอาเชือกที่ อยู่กับท้องออกครับเพราะเชือกมันเก่าครับเดี๋ยวซ้อมจริงต้องอาจจะขาดได้ครับเราอันนี้ก็รู้สึกสันุกมากนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ซ่อมอุปกรณ์นะครับขอบคุณครับคคคความมพพออออเีีียยงงืตูู่่่่่ททนนไดิก็วันนี้ก็มี เด็กๆมาช่วยกันเป็นแรงอีกกำลังหนึ่งบางคนก็ทำอะไรไม่ได้มากก็มาช่วยให้กำลังใจครับก็ทุกคนก็สนุกสนานกับการทำงานในวันนี้ดีครับก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ชื่อเด็กใช่ค่ะขอบว้านามสกุลเพชรน่าชมครับชื่อเล่นชิฟ้าครับวันนี้ได้มาซ้อมกองก็ดีครับที่ได้มาซ้อมครับฝึกฝนเรื่องดนตรีครับเรื่องคองครับที่เคยตีก็มีฉาบกับคลองครับแต่ตอนนี้เป็นคลองแล้วครับฉาบมันต้องตีรัวๆหน่อยครับส่วนคองก็ตีปตามปกติครับแต่ละวันก็สนุกครับสนุกมากครับ ผมชื่อเด็กชายภาพธรรมลำตาสวรรด์อยู่ชั้นป .6 ครับก็ตอนที่มาฝึกก็จะมีตีค้องครับที่ผมได้ฝึกส่วนพี่ๆก็จะได้ฝึกตีฉาบกับกองครับประทับใจพี่ๆทุกคนครับเนื่องจากขยันครับของครับ ใช่ให้พันกราบเป็นนักชุมชนทีพเพชรครับชั้นป .5 ้าครับได้ประโยชน์ได้ฝึกฝนอะไรบ้างครับ้ฝึกฝนว่าอันไหนยากอันไหนง่ายครับก็ฝึกเรื่องสมาธิครับก็เราต้องแบบฟังครับฟังเสียงกองฟังเสียงฉาบแล้วก็ฟังเสียงรุ่นพี่ที่ตีอยู่ข้างหน้านะครับบางครั้งก็อาจจะแบบยังอาจจะเพี้ยนบ้งบางครั้งก็ไม่เพี้ยนครับครับผมก็สนามริงหยบยะมีเสียงรบกวนมากกว่าครับเพราะเวลาซ้อมาเสียงรบกวนจะไม่มีครับ ให้เอาทำตามองไว้ที่คองครับครับ <S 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 แล้วพอเราตีพลาดให้เราหยุดหยุดเดียบแล้วค่อยเข้าจังหวะใหม่ครับอรับผมตกใจที่พี่ที่รุ่นพี่มาช่วยกันทำให้ไม้กับกองกับอะไรมันดีขึ้นครับครับ ชื่อเด็กชายขวัญซ้อมกองนี่ฝึก,กอะไรบ้างครับได้ฝึกสมาธิและความแม่นยำอ๋อได้ประโยชน์คือฝึกความอดทนและข้อบกพร่องก็คือก็มีเผลอบ้างบางครั้งแล้วมีวิธีแก้ไขย,ยังไงบ้างครับทำสมาธิครับ วันนี้คุณประทับใจอะไรบ้างครับวันนี้ประทับใจทุกคนไม่เว้นหน้าเลยครับที่อุตส่าห์มาซ้อมกลองสวบัดชัยกันชื่อเจีงเปิงครับอยู่ม .3 ครับก็วันนี้ก็คือฝนหลายอย่างครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นศีลครับแล้วก็วิธีการซ่อมอุปกรณ์ครับก็ฝึกฝนศีลยังไงก็ฝึกศีลห้าข้อครับไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งครับข้อสี่ข้อห้าทุกข้อครับก็ข้อหนึ่งก็ช่วงนี้ครับหน้าฝนก็ยุงเยอะๆหน่อยมั่งเอาอาจจะนั่งอยู่ครับยุงกัดก็อาจจะตบได้แต่ว่า ก็อย่าพยายามตบนะครับ้อสีก็พูดพูดคําอย่าพูดอะไรครับก็พยายามครับก็ประทับใจทุกคนครับมาอยู่ด้วยกันครับมารวมกันก็ทําให้มันมีสีสันครับ รวมแรงวันบวววรเช้าวันจันทร์ที่7กรกฎาคมพุทธศักราช2568วันแห่งการประสานแรงกันสร้างผลผลิตแบ่งปันกันทั้งในชุมชนและภายนอกชุมชนโดยชาวชุมชนและนักเรียนสมสาสิขาลงงานแต่ละสถานที่ดังนี้ครับที่สวนทำกินร่วมกันถอนหญ้าใต้ค้างต้นถั่วพลูเพื่อบำรุงผลผลิต และขนดินปลูกใส่แปลงตเตรียมเพาะปลูกข้าวโพดโดยอากรักชุ่มชื่นจิตเป็นแม่งานครับที่เฮือนตลาดช่วยกันเน็ดใบชะยาไปที่แก่แล้วนำไปอบแห้งทำผลิตภัณฑ์ผงชะยาจัดจำหน่ายส่วนใบอ่อนนำเข้าครัวกลางประกอบอาหารครับส่วนในโรงน้ำดื่มช่วยกันทยอยกรอกน้ำดื่มบร,ราดจนได้จำนวนทั้งหมด100แพ็คนำส่งร้านค้าบุญยม โดยคุณปะรุ่งแสงสอนผู้ดูแลงานครับที่สวนลานกราบร่วมใจกันเก็บพลิกขาวพลิกกะเรี่ยมที่แก่เต็มที่แล้วทั้งหมดนำเข้าครัวสวนกลางกับอามุงบุญเป็นพ่อฐานครับการทำงานจะเกิดการรวมพลังกันได้ไม่ใช่อยู่ที่คุ้มสีใดสีหนึ่งแต่อยู่ที่สีมัคคาการสามัคคีของทุกๆคนจเริญทำศิลปิดีครับ ข่าวมันบรวรสร้างอาหารวันจันทร์ที่14กรกฎาคมพุทธศักราช2568วันบรวรแห่งการร่วมใจกันทั้งนักบวชชาวชุมชนและนักเรียนสมาสิขาในการบำรุงสร้างและเก็บผลผลิตไร้สารพิษในแต่ละที่ดังนี้ครับในสวนแม่เปิ้ลมีการถางเกี่ยวเคลียร์หญ้าที่รก ในแปลงมะเขือเปราะเพื่อบำรุงธาตุอาหารและให้เดินในแปลงได้สะดวกมากขึ้นที่เดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนชั้นม .4 ไปตัดแ,แต่งและเก็บผักฟางครับบนสวนกระตันยูแผ่นดินหลังอาคารบาวรน,นักเรียนอนุบาลตกติว้วสมุนพระรามช่วยการถอนหญ้าในแปลงเพอ่์ม,มาเคอรเจอร์ส่วนนักเรียนชั้นม .3 เทปุ๋ยใส่แปลงเพิ่มธาตุอาหารในดิน เพราะเป็นพื้นที่แปลงใหม่จึงต้องบำรุงดินให้สมบูรณ์ในสวนลานกราบร่วมกันเก็บพิกกระเหลี่ยงที่ออกผลผลิตให้ทุกอาทิตย์ที่โรงสีบุญคุณข้าวมีการข้อตีเมล็ดงาให้ออกจากฝักที่ตากจนแห้งแล้วครับและในสวนไวพลังไปเก็บใบผักกูดและเก็บยอดผักเหลียงที่แตกไปทุกสามวันเพราะเป็นช่วงหน้าฝนจึงแตกไปให้เก็บได้เยอะ นำไปจำหน่ายได้แบ่งปันกันต่อไปจเจริญธรรมำสำนึกดีครับจเจริญธรรมำสำนึกดีค่ะสัปดาห์นี้ทะเลธรรมมีสองข่าวข่าวที่1พุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่12โครงการพุทธน้อยทะเลธรรมดำเนินการมาครบ1ปีพอดีในวันอาทิตย์ที่27กรกฎาคม2568ที่ผ่านมา ึงมีกิจกรรมพิเศษหลายอย่างค่ะโชคดีที่ครั้งนี้ฟ้าปลอดโปร่งไม่มีฝนภาคเช้าเด็กๆจึงได้ทำกิจกรรมภาคสนามอย่างเต็มที่โดยร่วมกันปลูกผักหวานบ้านในสวนสามคียะด้วยความตื่นเต้นสนุกสนานและขยันขันแขน็งกันมากช่วยกันทุกขั้นตอนตั้งแต่ใส่ปุ๋ยลองก้นหลุมปลูกกรบดินและลดน้ำขึ้นจากสวนก็มากราบท่านสมณะและกราบผู้ใหญ่ ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนกันมากินข้าวที่ลานทรายหน้าน้ำตกทะเลฟ้าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศฉลองครบรอบหนึ่งปีอาหารที่คุณป้าคุณยายชาวชุมชนเตรียมให้เด็กๆวันนี้ก็เอาใจเด็กเป็นพิเศษเช่นกันค่ะทั้งข้าวผัดผัดหมี่ของทอดขนมสารพัดและไอศครีมปิดท้ายทำให้เด็กๆวันนี้กินอาหารได้มากท่านสมณพ้นพิษก็เมตตามาร่วมเป็นกำลังใจด้วย เด็กๆก,กินข้าวกันไปเล่นกันไปท่ามกลางธรรมชาติที่รม่มรื่นและเสียงเพลงทําให้เด็กๆเ,เบิกบานเป็นพิเศษภาคบ่ายเราก็ยังคงปักหลักกันที่หน้าน้ําตกเรียนดนตรีกับอาจารย์สมโชคกันอย่างตั้งอกตั้งใจชั่วโมงดนตรีนี้ทําให้เด็กๆนิ่งขึ้นสงบขึ้นได้ดีมากต่อจากนั้นท่านสมณะผืนฟ้าท่านสมณะเลื่อนลิวก็มาให้ธรรมะเรานิทานให้นักเรียนฟัง เด็กๆก,ก็ดูสนใจฟังธรรมะกันดีแล้วท่านสมณะก็ได้มอบเกียรติบัตรที่จัดทำขึ้นมาให้คณะอาจารย์พี่เลี้ยงและเด็กๆทุกคนซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ตั้งใจจริงมาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องครบหนึ่งปีกิจกรรมสุดท้ายวันนี้เด็กๆลงฐานทำอาหารสนุกสนานกับการปั้นขนมทแปบจนเต็มที่ก็ได้เวลาเล่นน้ำตกซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆโปรดปานและรอคอยมาทั้งวัน พบกับพุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่13ในวันอาทิตย์ที่31สิงหาคมนะคะข่าวที่2โรลงบุญมังสวิรัตเฉลิมพระเกียรตยิในหลวงราชการที่10วันที่28กรกฎาคมชาวทะเลธรรมและญาติธรรมชาวใต้ร่วมกันจัดโลงบุญมังสวิรัตขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงราชการที่10พอให้แม่ให้ทั้งหลายตั้งใจมาช่วยกันเตรียมงานอย่างเต็มที่ บรรยากาศลงบุญจึงคึกคักตั้งแต่วันศุกร์ดิบเลยทีเดียวค่ะถึงวันงานทุกอย่างก็พร้อมพริบพันเวลาทั้งสถานที่และอาหารผู้มารับบริการก็เริ่มมารอกันหนาตาตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลาเปิดจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ10บโมงครึ่งก็มีพิธีเปิดลงบุญซึ่งอบอุ่นคับข้างด้วยผู้ให้และผู้รับท่านอาจารย์ 2, สองสมณะผืนฟ้าเป็นประธานกล่าวเปิดลงบุญ จากนั้นก็ได้เวลาเปิดให้บริจาคอาหารผู้คนหลั่งไหลกันมาหนานแน่นตลอดพอให้แม่ให้ก็ตั้งใจบริการกันอย่างเต็มที่อาหารที่บริการมีหลากหลายทั้งข้าวแกงขนมจีนน้ำยาก๋วยเตี๋ยวส้มตำผัดหมี่โรตีขนมและผลไม้อีกมากมายยังมีชาวตรังนำอาหารมาสมทบแจกอีกหลายเจ้าเป็นน้ำดื่มขนมพืชผักน่าประทับใจมากค่ะ คนกินยังคงทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องโต๊ะกินอาหารเต็มตลอดเวลาคนบริการก็สู้ไม่ถอยเช่นกันยังคงบริการอาหารด้วยรอยยิ้มที่เบิกบานจนกระทั่งผู้คนเริ่มซาลงในช่วงเวลาเกือบบ่ายสองโมงถือว่าคนกินกับอาหารที่เตรียมไว้พอเหมาะพอดีกันเสื้อผ้ามือสองที่ชุมชนนำมาแจากฟรีก็ได้รับความสนใจมาก กิจกรรมลงบุญมังสวรรั์ก็สำเร็จลงด้วยความอิ่มอ,อกอิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับจะเดินทำสำนึกด,ดีค่ะบอกเล่าข่าวอาโศกจากบรวรสีมาอาโศกสัปดาห์นี้มี4ข่าวข่าวที่1อบรมเยาวชนคนสร้างชาติปีการศึกษา2568 พุทธสถานสีมาอโศกได้มีการจัดอบรมเยาวชนคนสร้างชาติให้กับนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบุตะโกตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3จำนวน80คนมีคณะ,ะครูมาดูแล11ท่าน ระหว่างวันพฤหัสที่24กรกฎาคม2568ถึงวันเสาร์ที่26กรกฎาคม2568มียติธรรมมาร่วมเป็นกำลังใจและร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านสามอาชีพกู้ชาติศาสตร์พระราชาและสร้างคุณธรรมให้เด็กๆและคณะครูตลอดการอบรมทั้ง3วัน รอบรั้วสม,มาศิขาตั้งแต่วันเสาร์ที่26กรกฎาคมจนถึงวันอังคารที่12สิงหาคมพุทธศักราช2568ที่ผ่านมานี้นักเรียนสม,มาสิขาราชธานีอโศกได้ร่วมแรงร่วมใจกันกับชาวชุมชนนึ่งและห่อข้าวทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าที่โรงครัวเฮือนอย่างกินจัดส่งให้แนวหน้า จ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาการจัดเวรนึ่งและห่อข้าวแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มละสามชั่วโมงต่อวันในแต่ละวันจะมีการผัดเปลี่ยนเวรนกันโดยจัดแบ่งช่วงเวลาการทำงานได้แก่ช่วงห้าท่มถึงตีสองตีสองถึงตีห้และตีห้ถึง8โมงครึ่งครับจากปกติ5-7ชั่วโมงต่อกลุ่มต้องปรับเปลี่ยน เพื่อให้นักเรียนไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปและให้เข้ากับตารางการเรียนการสอนเพราะใกล้ถึงเวลาวันสอบเก็บคะแนนเพื่อปิดภาคเรียนครับการทำงานต่อเนื่องมา18วันทำให้ร่างกายแต่ละคนนอนไม่เป็นเวลาจึงต้องการที่จะพักจากการทำงานนักเรียนสมาสิขาและชาวชุมชนสันติอโศเดินทางมาสมทบที่ชุมชนราชธานีอโศเพื่อรับช่วงต่อตั้งแต่วันพุธที่13สิงหาคม ถึงวันจันทร์ที่18สิงหาคมเป็นเวลา5วัน5คืนเลยครับในระหว่างมีผู้รับงานช่วงต่อนักเรียนสมาสิขาบ้าราษได้มีการดำเนินง,งานในวันพุทธที่13สิงหาคมนักเรียนฝ่ายชายตั้งแต่ชั้นม .1 ถึงม .6 โอมแหงเก็บผักตบชวาในบุ่งหลังเฮือนศูนย์เพราะผักตบชวาเป็นเหตุทําให้น้ําขาดออกซิเจนจึงทําให้สิ่งมีชีวิตในน้ําเน่าตายเก็บโดยใช้เรือท้องแบน เรื่งเครื่องดันกวาดเข้าฝั่งและช่วยกันหอบผักตบขึ้นรถกระบะขนไปทำปุ๋ยตามพื้นที่สวนกษิกรรมต่างๆในชุมชนและวันพฤหัส,สบดีที่14สิงหาคมในข้าววิชาพระพุทธศาสนานักเรียนสมศิขาชั้นม3เดินทางไปที่ศรีสะอโศกับท่านสมณะมือมั่นปุรนกโรเพื่อไปขนฟืนมาใช้ก่อไฟหุงข้าวที่โรงครัวเฮือนอย่างกินครับ หลังจากนักเรียนสมาสิขาสันติอโศกกลับไปนักเรียนบ้านลาดก็กลับมารับเวรนึ่งและแพ็คข้าวตามเวลาที่กำหนดไว้ต่อเนื่องเช่นเคยเป็นโอกาสอันดีแม้อยู่แนวหลังก็พร้อมที่จะสนับสนุนส่งอาหารเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แนวหน้าทุกท่านที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนครับจะินทำสันติดีครับ